สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับท่าในเกม Minecraft นะครับผม ก็ตามภาพเลยนะครับผม ท่านี้นะครับ เป็นท่าที่ความยาวก็ใช้ได้พอสมควรนะครับผม ท่านี้ก็ได้จาก Achievement เหมือนกันนะครับผม ส่วนวิธีทำก็ไปดูกัน ส่วนวิธีทำนะครับผมก็ให้ทุกคนไปหาโทเทมมานะครับ ซึ่งโทเทมนี้ก็จะได้จากการที่เราพาโจรเข้าหมู่บ้านแล้วเราก็กำจัดโจรได้สำเร็จนะครับผม แล้วก็จะมีโจรอีกส่วนหนึ่งที่อยู่คฤหาสน์นะครับผม ซึ่งหน้าตาของโจรที่ drop โทเทมก็จะประมาณนี้นะครับผม พอเราได้โทเทมมาแล้วนะครับ ก็ให้เอาไปใส่ตรงซ้ายมือของเราเลย พอเราใส่ซ้ายมือแล้วนะครับ ก็ไปทำยังไงก็ได้ครับ ให้โทเทมนี้มันเด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างกับแมงมุมแล้วกัน โอเค ผมจะให้แมงมุมตีผมจนเกือบตายนะครับ แล้วเราให้โทเทมมันเด้งขึ้นมา พอเด้งขึ้นมาเสร็จแล้วครับผม Achievement ก็จะเด้งนะครับผม ของใครเด้งไม่เด้งก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับผม Achievement ก็จะประมาณนี้นะครับผม ได้ไม่ได้ก็มาบอกกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ